สวัสดีครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางแล้ว เดี๋ยวจะพอดีจะถอดที่ติดขากล้องออกนะครับ ก็มีคนถามเข้ามาหลายคนว่าติดขากล้องมุมท้ายรถยังไง ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะครับว่าผมติดยังไง คือเดิมทีเนี่ย Z พัน อ่ะมันจะมีจุดที่ใส่เป็นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ไปให้ร้านสแตนเลสอ่ะเขาขึ้นขึ้นใหม่ แล้วก็ทำขาตรงเนี้ย ที่สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวน็อตยึดนะครับ สามารถหมุนไปทางซ้าย มุมซ้ายหรือมุมขวาได้นะครับ ไปทั้งสองมุม ทีนี้ พอเราอ่ะตอนนี้ผมขันไม่ได้แน่นละ ทีนี้ เราก็จะมาตัวขายึด ตัวนี้ก็จะเป็นขา ขาหนีบนะฮะ เป็นขาหนีบ ตอนแรกเนี่ยผมก็จะมีแค่อันนี้แหละ แต่ว่ามุมตอนแรกผมจะมีแค่แท่งนี้แท่งเดียว ไม่ไม่ไม่มีแนวตั้งอันนี้ พอแท่งนี้แท่งเดียวเนี่ยเวลาหนีบปุ๊บเนี่ยกล้องมันหันตรงๆอย่างนี้ไง กล้องมันก็หันตรงๆเข้าไปเข้าไปหารถอย่างนี้ แล้วมุมที่ได้มันก็น้อย ผมก็เลยไปทำไปไปเชื่อมขาตรงตรงเนี้ย ขึ้นเข้ามาเพิ่มนะครับ แล้วเนี่ยมุมมุมกล้องที่ได้มันก็จะได้มากขึ้น มุมที่ หันไปหน้ารถ ตัวนี้ก็จะหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาได้ขาหนีบเอานะครับ เราก็จะได้มุมที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็จะแบบนี้ นะครับ แข็งแรง แข็งแรง บอกได้เลยว่าแข็งแรง ตัวนี้ก็จะใส่ Session ครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นตัวฮีโร่จะเป็นตัวอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดกัน นะครับ ถ้าชอบก็ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ ก็ผมคิดก็ คิดว่าคนอื่นก็น่าจะคิดได้นะ ผมแค่ชอบคิดอะไรแปลกๆกับชาวบ้านเขา มันอาจจะดูแปลกๆหน่อย แต่ว่าเวลาถ่ายออกมา เวลาขี่มาก็จะเป็นมุมอย่างที่เห็นกันนะครับ มันก็สวยดีใช่ไหม แล้วก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ ไม่ ถ้าใครชอบก็ให้เครดิตบ้างก็ดีใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ แต่ให้เครดิตกันบ้างก็ดีนะครับ